สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนี้ออกกำลังกายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนี้ก็จะต่อด้วยอันนี้เลยค่ะ เวย์โปรตีนนะคะ เวย์โปรตีนนะคะ แล้วก็ จะตวงด้วยอันนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะตวง ใส่แก้วเชคนะคะ วันนี้เนี่ยออกกำลังกายค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลย เพราะว่า หยุดออกกำลังกายไป ค่อนข้างนานเลยนะคะ ตั้งแต่ก่อนฉีดวัคซีน แล้วก็พอหลังวัคซีนเนี่ยก็ เป็นประจำเดือนเนาะ แล้วก็ ต่อมายาวเลยนะคะ ก็เลยทำให้ มากลับมาออกกำลังกายอีกรอบนึง เป็นอะไรที่เหนื่อยโคตรๆนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเติมน้ำก่อน นี่นะคะ เวย์โปรตีนนะคะ เติมน้ำลงไป ใส่น้ำเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวย์โปรตีนที่นี้เลือกอ่ะ มันเป็นรสคล้ายๆกับรสช็อกโกแลตบราวนี่นะคะ ก็จะมีความหวานนิดนึง แต่ว่าหอมมากๆนะคะ หลังจากนั้นก็จะเช็คค่ะ โอเค เรากลับมานั่งเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราเช็คนะคะ ตัวเวย์โปรตีนเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเอามาเทใส่ถ้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นี้จะเทเจ้าตัวโปรตีนตัวนี้ค่ะ เป็นธัญพืชต่างๆนะคะ เป็นของประเทศเกาหลีใต้นะคะ เป็นธัญพืชรวมกันอยู่ในนี้มากมายหลายชนิดเลย ทุกคนจะเห็นอยู่ที่เขาใส่ไว้หน้าซองนะคะ ก็จะมีทุกอย่างในนี้เลย มีข้าวเกาหลี มีข้าวพอง มีข้าวกล้อง มีข้าวแดงนะคะ แล้วก็มีธัญพืชต่างๆรวมอยู่ในนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะกินนะ เดี๋ยวนี้จะบอกว่าทำยังไงบ้างค่ะ การทานเจ้าธัญพืชตัวนี้นะคะ มีอยู่สองวิธีด้วยกันนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือ เอานมใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ใส่เจ้าตัวซีเรียลเปิดฝาแล้วก็เทใส่ลงไปนะคะ ง่ายๆเลยเป็นวิธีแรกนะคะ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยก็คือง่ายมากๆ เพื่อนๆอาจจะพกไปที่ทำงานได้ เพราะว่าซองมันมีขนาดบางมากเลยนะคะ พกใส่กระเป๋าไปได้นะคะ ก็ก็ไปเปิดในที่ทำงานที่ออฟฟิศก็ได้นะคะ ก็คือเปิดซองออกมาแบบนี้นะคะ เปิดซองออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ซื้อนมนะคะ สักกล่องหนึ่งนะคะ กล่องเล็กก็ได้กล่องใหญ่ก็ได้นะคะ แต่แนะนำเป็นกล่องไซส์เล็กนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เทนมใส่ตรงนี้ค่ะ นะคะ เสร็จปุ๊บเพื่อนๆปิดฝา นะคะ แล้วก็เขย่าค่ะ หลังจากนั้นเปิดฝานะคะ แล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ โอเคมากๆนะคะ ดื่มได้เลยทันทีนะคะ ก็สองวิธีด้วยกันนะคะ จะใส่ในนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเอานมใส่ในนี้นะคะ แล้วก็ดื่มได้เลยทันทีค่ะ สำหรับอันนี้เดี๋ยวนี้มาดูกันนะว่านี้จะเทออกมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ มาดูใกล้ๆกันค่ะ ค่ะ นี้จะเทแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยค่ะจะป่นๆมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จะเห็นว่ามันเป็นข้าวเป็นเกล็ดเมล็ดเมล็ดเมล็ดนะคะ ป่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้สูงอายุผู้ป่วยก็สามารถที่จะรับประทานได้ผสมกับนมนะคะ หรือว่าใครที่กินนมที่เขาจะเป็นผสมโปรตีนอย่างเช่น Ensure อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะผสมใส่ Ensure นะคะ แล้วก็ให้เขาทานได้เลย อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีความ เรียกว่าหอมข้าวมากๆเลยค่ะทุกคน ข้าวทุกอย่างเนี่ยมารวมอยู่ในนี้คือเยอะมากๆนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ก็ถือว่าเข้ากันค่อนข้างเร็วเลย ไม่ต้องกลัวติดคอเลยนะ เพราะว่าเขา บดละเอียดเลยค่ะทุกคน ละเอียดมากๆ อันนี้นี่เป็นเม็ดๆก็ยังทานได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเราทานข้าวนั่นแหละ หอมมากๆ อยากให้ได้กินเหลือเกิน ประมาณนี้นะคะ หนึ่งห่อนะคะ ต่อหนึ่งมื้อนะคะ หนึ่งห่อต่อหนึ่งมื้อ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทานทั้งหมดสามมื้อ หรือว่ากินเป็นวันวันเป็นเดือนเป็นสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะ ควรจะกินอย่างอื่นด้วยนะคะ เพื่อให้ได้รับวิตามินจากผักด้วยนะคะ แล้วก็ทานเนื้อสัตว์บ้างนะคะ สลับกับทานอันนี้บ้าง ถ้าถ้ามื้อไหนที่เขารู้สึกว่าทานยากนะคะ ไม่อยากทานผัก ไม่อยากทานเนื้อเนี่ย ก็สามารถให้เอานี้เสริมได้ มันก็จะอยู่ท้อง เพราะว่ามันเป็นพวกข้าวแล้วก็ธัญพืชนะคะ หรือว่าคนป่วยเนี่ย บางครั้งเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยากจะกินอะไรเนาะ บางครั้งก็เบื่อข้าว เบื่ออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะเสริมอันนี้ให้เขาได้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน มันจะละลายหมดแล้วแหละ แต่อันนี้ก็ตักกินได้แล้วนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆก็ยังไม่พออีก ถ้าสมมติคนออกกำลังกายนะคะ ถ้ายังไม่พออีกก็สามารถที่จะใส่พวก เอ่อ ซีเรียล กราโนล่า อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะ ไม่ใช่หวานๆนะ ลงไปเพิ่มนะคะ เพื่อเพิ่มไฟเบอร์ เพิ่มกากใยค่ะ แล้วก็เพิ่มความอยู่ท้องให้มากขึ้นนะคะ มันก็จะได้ประโยชน์มากขึ้น คือมีประโยชน์มากจริงๆ ติดไว้บ้านมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ขอแนะนำตัวนี้นะ จริงๆมีหลายยี่ห้อเลยนะคะ เอ่อ ไว้จะแนะนำให้รู้จักอีกหลายๆยี่ห้อเผื่อให้เพื่อนๆเป็นทางเลือกนะคะ แต่ว่ายี่ห้อนี้เนี่ยก็เป็นยี่ห้อที่ดังมากๆ แล้วก็ เอ่อ ไม่มีสารเคมีนะคะ ไม่มีสารเคมี เพราะว่าคนเจ้าของแบรนด์ค่ะ เขาตั้งใจจะทำมาให้สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องทานข้าวเนาะ ไม่อยากข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้รับสารอาหารครบในเรื่องของพวกโปรตีนนะคะ เพื่อจะไปซ่อมแซมร่างกายเนาะ โอเคค่ะ วันนี้รีวิวเท่านี้นะคะ ขออนุญาตไปกินก่อนค่ะ